ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมของคนที่ทำร้ายสังคมซ้ำซากเพราะการกระทำที่ขาดจิตใต้สำนึกครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีจิตสาธารณะกันบ้าง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เจอบ่อยมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการเปิดไฟฉุกเฉินทำอะไรก็ได้ จอดรถก็ได้ สวนเลนก็ได้ทำอะไรก็ได้หมด พี่ปอนเคยเจอแบบนี้บ้างไหมคะ
โหเคยเจอสิครับน้องจีจี้นี่เวลาพี่รีบๆนะครับแล้วออกมาจากบ้านเนี่ยชอบเจอรถเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ข้างทางแล้วก็ซื้อของกินเนี่ยบอกเลยว่าพี่เห็นแล้วหัวแทบร้อนเลย
โอ้โห คนแบบนี้เนี่ยเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะคะ ทำคนอื่นเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวแท้ๆเลย
ใช่ไหมล่ะครับถ้าอยากเห็นว่าความเห็นแก่ตัวของคนพวกนี้เนี่ยจะมีจุดจบยังไงเราไปชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับตอนที่มีชื่อว่าไฟหน้าด้าน ไปดูเลยค่ะ
ว้าบ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดประตูให้นะจ๊ะที่รัก เกะกะอะไรเชิญจ้าที่รัก ลงมาก่อนจ้าระวังนะถึงแล้วจ้าไป
เฮ้ยตัวเองเดี๋ยวกันนะ
จ้า
อันนี้มันทับทางม้าลาย แล้วนี่ก็ป้ายห้ามจอด ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะ
จอดได้สิแค่เปิดไฟหน้าด้านไว้ก็ทำผิดกฎจราจรได้ทุกอย่างนะจ๊ะ
ไฟหน้าด้านคืออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเรียกว่าไฟหน้าด้านด้านได้อายอดเปิดปุ๊บหน้าด้านปั๊บทำผิดกฎจราจรได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขาวแดงก็จอดได้
เฮ้ย
ห้ามเลี้ยวก็เลี้ยวได้
เฮ้ย
ห้ามย้อนสอนก็ย้อนได้ขับบนฟุตบาทก็ขับได้
โอ้
เจ๋งไหม
สามีฉันนี่เจ๋งสุดๆไปเลย
เท่ด้วยหล่ออีกต่างหาก
เพลงก็
ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่เพลง
ด้านติดเครื่องสเต็ปเดิม <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะที่รักโอ้ยระวังระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้จอดไม่ได้นะจ๊ะ
อะไรอีกอะป้าฮะทำไมจะจอดไม่ได้ก็เปิดไฟหน้าด้านไว้แล้วก็ต้องจอดได้แป๊บเดียว
จอดแป๊บเดียวจอดทำอะไร
กินหมูกระทะนี่ไงป้า
เฮ้ยหมูกระทะมันกินแป๊บเดียวที่ไหนทำแบบนี้ไม่ได้นะต่อมสำนึกอักเสบหรือไงฮะที่เนี่ยเขาห้ามจอดรถแล้วมาจอดแบบเนี้ยมันทำให้การจราจรติดขัด
No สน no care มีอีกเลนก็วิ่งไปสิ
หุยหน้าด้านทั้งคนทั้งรถเลย
อ้าวอ้าว เจ๊ต้อยนะแก่แล้วไม่ใช่จะพูดอะไรก็ได้นะ เคยหม้อก๋วยเตี๋ยวรั่วเปล่า
โอ้ยเขาปวดท้อง
เดี๋ยวดูเห็นไหมเนี่ยมาขวางเนี่ยฮะเมียผมหิวจะปวดท้องแล้วเนี่ย
ไม่ได้ปวดท้องหิว ปวดท้องจะคลอด
โอ้ยเป็นอะไรไหมจ๊ะ
ปวดท้องทำไมไม่รีบไปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปแล้วจ้ะ เอ้า เฮ้ย
ตัวเองทำไมไม่รีบไป ยืนมองอะไรอยู่
ไอ้รถคันอื่นนะจ๊ะมันเปิดไฟหน้าด้านขวางหัวขวางท้ายเลยไปไม่ได้จ้ะ
ให้ไฟหน้าด้านแก่ท่านไฟหน้าด้านนั้นถึงตัวไอ้พวกไม่มีจิตสาธารณะต่อมสำนึกอักเสบมักง่ายเห็นแก่ตัวสังคมก็ถึงได้เละเทะไปหมดสมน้ำหน้ากรรมติดจรวด
โอ้โหดีวะเนี่ย
เอาไปเรียกรถไปเรียกรถฉันดูเมียแกให้ไป
โอ้หน่อยนะจ๊ะเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย อาสา ไอ้พี่จอดก่อน อาสา จอด ช่วยด้วยพี่เมียผมท้องพี่ เฮ้ยมาแล้ว ช่วยด้วยครับ ระวังนะครับ อดทนหน่อยนะจ๊ะที่รัก เอ้าทำไมนิ่งไปเลยพี่
พี่ขอทางหน่อย
พี่ไม่ไปแล้วพี่
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เอาทำไมไม่ไปแล้วพี่
แป๊บนึงใจเย็นโอ้ยไอ้พวกไม่มีน้ำใจเอ้ยไม่มีใครให้ทางไปเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องโทษใครเลยฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเปิดไฟเปิดวอลหลอกคนอื่นพอถึงเวลาเกิดเหตุจริงๆอ่ะคนแถวนี้ไม่มีใครเชื่อแกแล้ว
ก็บางครั้งอ่ะเมียฉันรอกินข้าวบางครั้งเธอก็อยากกินน้ำเต้าหู้ก็ฉันเป็นคนรักเมียเนาะบางครั้งฉันปวดฉี่ด้วย
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
รอแป๊บอีกไม่เกิน3 ชั่วโมงถึงโรงพยาบาลแน่
3 ชั่วโมง ไปโรงพยาบาลหรือไปหัวหิน
พี่แป๊บนึงพี่
เราเดินไปคลอดเองที่โรงพยาบาลดีกว่าจ้ะ
จะบ้าหรือไงเดี๋ยวลูกไม่ได้รู้หรอกนะพี่
จีบได้อีกเลยพี่
ไฟหน้าด้าน อันนี้ก็เปิดหวอปลอมขอทางเลวทั้งคู่จริงไหมพวกเรา
ใช่ โอ้โบกผิด ใช่ โบกผิดคันเหรอวะเนี่ย ไปเลย
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
เห็นไหมเปิดไฟฉุกเฉินเปิดปุ๊บขับรถผิดกฎหมายปั๊บทำอะไรก็ได้หมดสุดท้ายเนี่ยวุ่นวายกันไปหมดจริงๆค่ะ
ใช่เลยครับเจอคนศีลเสมอกันแบบนี้สมน้ำหน้าจริงๆ
พี่ครับเราควรจะทำยังไงกับคนพวกนี้ดีครับ
คนแบบนี้เนี่ยเยอะมากครับแล้วก็น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งพูดไปเขาก็คงไม่ฟังนะครับแต่ถ้าเป็นพี่พี่เป็นคนขายของพี่ก็คงจะไม่ขายให้เขาครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำตามหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้แค่เราอาจจะต้องไปบอกคุณตำรวจให้เคร่งครัดในเรื่องนี้มากขึ้นครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยเป็นไฟสัญญาณไว้เปิดยามฉุกเฉินหรือขอความช่วยเหลือเท่านั้นค่ะ
อ๋อขอบคุณครับพี่
แล้วคุณผู้ชมนะครับมีความเห็นยังไงกันบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
หนูมองว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องจอดจริงๆเนี่ยก็จอดได้ แต่ก็ต้องคำนึงถึงผู้อื่นด้วยว่าผู้อื่นเขาจะเดือดร้อนไหม เช่น เราจะลงไปซื้อข้าวซื้อน้ำทำธุระเนี่ยเราก็ต้องดูว่าการจราจรจะติดขัดไหมคนอื่นจะเดือดร้อนหรือเปล่าค่ะ
คือผมต้องบอกว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยจริงๆตามกฎหมายเนี่ยเราเปิดได้ตอนที่เฉพาะรถเราเสียหรือว่าเราไปข้างหน้าไม่ได้เท่านั้นนะฮะแต่อย่างในคลิปเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินแล้วจอดผิดกฎจราจรได้หมดเลยคือยังไงมันก็ผิดครับมันไม่มีข้อแก้ตัวหรอกสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นผมบอกเลย
มีวันหนึ่ง ซึ่งผมต้องขับรถเพื่อไปประชุมที่สำคัญมากนะฮะแต่ดันมีคนจอดเปิดไฟรถขอทางลงไปซื้อน้ำเต้าหู้อะซึ่งวันนั้นทำให้รถจอดติดกันยาวมากในใจผมเนี่ยโกรธมากเครียดมากเลยคิดว่าเขาควรจะมีจิตใจสาธารณะมากกว่านี้หน่อยควรคิดถึงใจเขาใจเรากันบ้างครับ
ความคิดเห็นจากเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยก็เห็นไปในทางเดียวกันนะคะ ว่าการที่เราไม่มีจิตสาธารณะเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสังคมยังไง
ใช่เลยครับ การเปิดไฟฉุกเฉินแล้วจอดทำอะไรตามใจชอบเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่มันส่อถึงความเห็นแก่ตัวมากๆเลย ซึ่งเราไม่ควรทำนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากจะทำให้การจราจรติดขัดแล้ว ยังทำให้รถฉุกเฉิน หรือคนที่ขอความช่วยเหลือด่วนเนี่ยเกิดการสูญเสียได้ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละครับที่ทำให้กรุงเทพเนี่ยกลายเป็นหนึ่งเมืองที่รถติดที่สุดในโลก จนเสียทั้งเวลาแล้วก็พลังงานมหาศาลเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรมีจิตสาธารณะแล้วก็ทำตามกฎจราจร เพื่อลดการรถติดลดความเครียดที่สำคัญทำให้บ้านเมืองน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า ชนชอบเปิดไฟฉุกเฉินและจอดรถในที่ห้ามจอดจนกระทบกับผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีในข้อใดของรากฐานประชาธิปไตย ข้อ 1 ความรับผิดชอบ ข้อ 2 ความมีวินัย ข้อ 3 จิตสาธารณะคำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าภายในวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์ 2568
และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์ 11 โมงเช้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา